กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคยนะทุกคนนะ Timeline Channel นะทุกคน เพิ่มเติมความรู้นะครับ วันเล็กวันละน้อยนะทุกคน สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนมา รู้จักกับการแก้ไขชิ้นงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Xref นะครับบล็อก หรือว่ากรุ๊ปนะทุกคนนะ เพื่อนๆ น้องๆ บางคนอาจจะยังไม่รู้สมมุติว่าเราได้ไฟล์มาจากที่อื่นนะครับ อย่างอย่างตัวนี้จะเป็นกรุ๊ปนะทุกคนนะกรุ๊ปนี่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับกรุ๊ปเพราะว่าถ้าเราได้ไฟล์มาจากที่อื่นกรุ๊ปมันก็จะแตกไปโดยอัตโนมัตินะครับ นอกจากว่าเราจะสร้างกรุ๊ปขึ้นมาเองนะครับ ในโมเดลนั้นๆนะครับ ในหน้าต่างนั้นๆนะครับ ก็จะเขาจะก็จะเป็นกรุ๊ปพอย้ายที่แล้วเขาก็จะแตกโดยอัตโนมัติสำหรับกรุ๊ปส่วนตัวนี้จะเป็นบล็อกนะทุกคนนะบล็อกกับ Xref ก็จะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าที่มาจะต่างกันนะครับ ที่มาของบล็อกก็พิมพ์ i นะครับ enter หรือว่า insert นั่นเองนะครับ เขาก็จะมีนี่มี ในตัวที่เราสร้างบล็อกเขาก็จะเก็บไว้ในโซนนี้นะครับ ในหน้าต่างอ่าอ่า recent block ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ Xref นะครับ Xref ที่มาของเขาก็จะเป็นอ่าเราเรียกเข้ามาในในในคำสั่ง xr นะครับ Xref นั่นเองนะครับนะครับ insert เข้ามาผ่านทาง pop up นะครับ นี่เป็น Xref พอดีมี เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านนะครับ ถามเข้ามาว่า มันแก้ไขยังไงนะครับ คือถ้าเราแก้ไขมันก็จะมีอยู่ สอง วิธีนะคนนะ ถ้าจะเข้าไปแก้ไขก็คือ explode explode ก็คือพิมพ์ x หรือว่า หรือว่า edit explode อยู่ตรงไหน explode ทุกคนนะ พิมพ์ x เนี่ยเขาก็จะขึ้นเนี่ย explode คือตัวนี้คือแตก คือแตกนะครับ สมมุติว่าไม่ว่าจะเป็น xref หรือว่าบล็อกนะครับ สามารถแตกได้พิมพ์ x แล้วก็คลิกเข้าไป enter นี่เขาก็แตกแล้วคนนี้แตกสามารถแก้ไขได้เพียงแต่ว่าบล็อกเราก็จะหายไปนะครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะกลับคืนมาเป็นบล็อกได้ นอกจากเราจะสร้างบล็อกใหม่ แล้วก็พิมพ์ชื่อใหม่อะไรประมาณนี้นะคนนะ ทีนี้การเข้าไปแก้บล็อกหรือว่าอะไรที่ถูกต้องนะครับ ก็คือสมมุติว่าอ่าอย่างหน้าต่างของกรุ๊ปนะทุกคนนะคลิกเข้าไปลักษณะนี้มีเส้นขอบขอบอย่างนี้นะครับ แสดงว่าไฟล์นั้นเป็นกรุ๊ปนะกรุ๊ปก็คือ กรุ๊ปก็คือตัวนี้นะทุกคนนะ นี่ ในส่วนของเพื่อนเข้าไปที่ Home นะครับ แล้วก็กรุ๊ปเขาก็อยู่กลุ่มตรงนี้เนี่ยครับกรุ๊ปตรงนี้นะครับ คือถ้าจุดไอคอนตัวนี้นะทุกคน Group Selection on off ตัวนี้ เราปิดเราก็สามารถแก้ได้ นี่นะทุกคน นี่คือกรุ๊ปสามารถแก้ได้นะครับ เมื่อใดที่เราทำกรุ๊ปแล้วเส้นตัวนี้เขาก็จะขึ้น เป็นสีอย่างนี้เราก็จะสามารถ ไม่สามารถแก้ไขได้นะทุกคนนะ นอกจากเราจะไปปิด ปิดตัวนี้นะทุกคนนะ ปิดแล้วก็เข้ามาแก้ไขนี่คือกรุ๊ปนะครับกรุ๊ปมันเป็นการรวบรวมชิ้นงานนะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับต่อการแก้ไขก็ให้ง่ายต่อการ move นะทุกคนนะ เคลื่อนย้ายอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือกรุ๊ปสามารถเข้าไปแก้ไขโดยการเปิดปิดตรงนี้นะครับ ส่วนบล็อกนะทุกคนวิธีแรกที่แก้ไขที่ผมบอกไปเมื่อกี้เป็นเป็น explode มันก็ก็คือการแตกนะครับ ถ้าแตกแล้วเขาก็จะไม่เป็นบล็อกนะครับ การเข้าไปแก้ไขที่ถูกต้องก็คือ ให้เพื่อนคลิกไปที่ชิ้นงานแล้วก็คลิกขวาไปที่บล็อก edit ตัวนี้ คลิกเข้าไปนะทุกคน นี่เราก็จะแก้ไขภายในได้นะครับ แก้ไขได้ จะแก้ไขไงก็ได้นะครับ จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้หมดนะครับ เหมือนเราสร้างโมเดลปกติ เสร็จแล้วก็กดตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ save save change ตัวนี้นะทุกคนนะ ถ้ากดตรงล่างนี้เป็น dis discard ตัวนี้ก็คืออ่าไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้ากดตรงนี้ก็จะเซฟในส่วนที่เราแก้ไขนะครับ อันนี้คือการเข้าไปแก้ไขบล็อกนะทุกคนนะ ส่วน Xref ก็เช่นกันคล้ายๆกับบล็อกนะทุกคนคล้ายๆกับบล็อก คลิกเข้าไปคลิกขวา Edit Xref in place ก็ได้นะครับอ่าถ้า Edit Xref in place นี่เขาก็จะแก้ไขให้เราเห็นในนี้เลยนะทุกคน คือไฟล์ Xref มันก็เป็นไฟล์ปกตินี่แหละนะครับ เพียงแต่ว่าพอเรานำเข้ามาในรูปแบบ Xref เขาก็จะจับกลุ่มโดยอัตโนมัตินะเข้ามาเท่าไหร่เขาก็จะจับกลุ่มเท่านั้นนะครับ ถ้าเราจะแก้ไขแล้วก็คลิกขวานะครับ เข้ามาแก้ไขตรงนี้นะครับ มีเพื่อน เอฟ ซี ท่านหนึ่งถามมาว่าทำไมบล็อก Xref เขามันไม่เป็นสีเทาจริงๆแล้ว Xref นะทุกคนนะมันก็เป็นไฟล์ปกตินะครับ เพียงแต่ว่าบางท่านที่เขาใช้อาจจะนำไปใช้สมมุติว่าแปลนนะครับ แปลนจะเอาไปอ้างอิงไปอ้างอิงในการเขียนงานระบบงานเครื่องกลอะไรพวกนี้นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนสีนะทุกคนสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนให้เป็นคือแตกไฟล์แล้วเปลี่ยนให้เป็นสีเทาทั้งหมดเลยเทา สีเทาจะเข้มจะอ่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้มันเป็นสีเดียว เพื่อที่จะง่ายต่อการเขียนแบบนะครับ ที่จะไปอ้างอิงในการเขียนแบบชิ้นงานทับเข้าไปนะครับ สีมันจะได้ไม่เหมือนกันแค่นี้เองนะทุกคน เสร็จแล้วพอก็เซฟแล้วก็นำเข้ามาเป็นไฟล์ Xref นะครับ ถ้าเพื่อนๆถ้าสีนะครับมัน มันเป็นสีแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็คลิกไปเปลี่ยนแท็บตรงนี้ก็ได้นะครับที่ Property เปลี่ยนเป็นสีเทาไปเลยครับ อันนี้บางอย่างมันเป็นบล็อกอยู่นะครับ เพื่อนต้องไปไล่เปลี่ยนไล่เปลี่ยนหรือว่าจะแตกไฟล์จะแตกไฟล์จะ Export ทั้งหมด อันนี้คือการเข้าไปแก้ไขนะทุกคน Export ทั้งหมดเลยก็ได้แล้วก็เข้าไปเปลี่ยน ถ้า Export grid line มันก็จะเปลี่ยนนะทุกคนเห็นไหมมันจะเปลี่ยนเข้าไปที่ Standard ที่เราตั้งไฟล์เข้ามานะครับ อันนี้ผมแนะนำก่อนนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนต้องเข้าไปเปลี่ยนทีละตัวอย่างนี้นะครับ พอนำเรานำไฟล์เข้ามาเป็น Xref พอเราเซฟนะทุกคน พอเราเซฟปุ๊บ ไฟล์ต้นแบบเขาก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่า Xref มันสามารถหรี่ได้นะครับ โอ พี ก็คือ Option นะครับ ไปที่ Display มาที่ติง Xref Display ตรงนี้นะมันสามารถมันสามารถหรี่แสงได้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ไปคือเพื่อที่จะไม่ให้ไปเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ให้เสนอนำเสนอที่ชัดเจนกว่าชิ้นงานที่เราจะสร้างนะครับ ซึ่งชิ้นงานที่เราสมมุติว่าผมสร้างสี่เหลี่ยมหนึ่งเส้นนี่ครับ อย่างนี้นะครับ มันสามารถที่จะหรี่ลงได้อีกนะทุกคน คือส่วนมากไฟล์ Xref เขาจะไปอ้างอิงในการเขียนงานอ่า Interior หรือว่าเป็นงานระบบนะครับงานเครื่องกลอะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้เข้าไปแก้ไขในที่คลิกซ้ายคลิกขวาไปที่อ่า Edit Xref หรือว่า Open Xref นะทุกคน นี่นะครับ เราให้กลับมาเหมือนเดิมก็พิมพ์ U Enter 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 นะทุกคน นี่คันนี่คือการเข้าไปแก้ไขไฟล์ ไม่ว่าจะเป็น Xref หรือว่าบล็อกก็แล้วแต่นะครับ นี่ไฟล์ Xref นะครับ นี่บล็อก อันนี้กรุ๊ปนั่นคนสามอย่างก็จะ สามารถเลือกใช้ต่างกันได้นะครับ บล็อกเวลาเราส่งไฟล์ไป นะครับ เวลาเราส่งไฟล์ไปมันก็จะตามไปโดยอัตโนมัติ แต่ว่า Xref เวลาเราส่งไฟล์ไปให้คนอื่น นะครับ สมมุติว่าเรา สร้างงานฐานรากเสร็จ ถ้าเราไม่ส่งแม่แบบ Xref ไป นะครับ เวลาคนอื่นเขาไปเปิด ชิ้นงานของ Xref ตัวเนี้ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่เป็น Xref อ่ะมันก็จะไม่ตามไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะไปเพื่อนๆก็ต้องส่งไฟล์นี้ไปด้วย ซึ่ง ไฟล์ต้นแบบ ต้องเพื่อนๆต้องจำไว้ด้วยว่าเซฟไปตรงไหน ไฟล์ต้นแบบผมเซฟไว้ ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะ ไฟล์ต้นแบบ ชื่อได้ดี อยู่ที่บ้าน นี่ไฟล์ต้นแบบ นี่ครับ ไฟล์ต้นแบบผมอยู่นี่ เวลาจะส่งแปลนหรือว่าส่ง งานระบบงานไฟฟ้างานประปาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่งให้เขาเนี่ย detail งานเนี่ยต้องส่งไฟล์ Xref ไปด้วยนะครับ ซึ่ง Xref มันก็จะเป็นมันจะต่างกันจากเขาแบบนี้ นะครับ มันจะต่างจากเขาแบบนี้นะครับ ทำไมต้องใช้ทำไมไม่เขียนทับเลย ก็คือในส่วนของหลักๆเขาก็จะ นำแปลนหรือ grid line นะครับ ที่จะมาสร้างเป็น Xref นะนะทุกคน นะเพื่อที่จะไป เอาไปเป็นแม่แบบในการ ขึ้นแบบ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำนะครับ การวางท่อวางอะไรพวกนี้นะทุกคน นะครับ มันจะได้เป็น แม่แบบเดียวกันจะได้เริ่มต้นมาจากที่เดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Xref นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของการแก้ไข ไฟล์ทั้งสามอย่าง นะครับหวังว่าจะได้เป็นความรู้เพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะทุกคน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ